สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ และ Hardware House Smiley IT
สวัสดีครับพบกับรายการ
สวัสดีครับ
OverclockZoneTV ครับ กับช่วง News Update ครับผมวันนี้ผมฟลุ๊กครับ
ผมนัท MyStery ครับ
ครับผมนายไอซ์สไลด์ทุกร่องครับ
โอ้โห
โอ้โห
ยังไง
สไลด์ทุกร่องเลยทีเดียว
ทุกร่องอ่ะ ผมซัดหมดอ่ะ
ล่องสวนทุเรียนก็ไปสไลด์มาแล้ว
ก็เคยลอง
หนามเหนิมไม่เคยกลัว
ผมถูเรียบหมดอ่ะ
โอ้โห
มันถูเรียบอ่ะ
อันนี้ต้องให้ฉายาเขา
ต้องให้ฉายาเขา
นะฮะ
ยอมเหอะวันนี้พวกคุณต้องยอมผมนะ
บุรุษเหล็ก
ต้องยอมเลยต้องยอมเอา
ไอรอนแมนเลยทีเดียว
ไอรอนแมนเลย
ไอรอนแมนเลยทีเดียว
ไอรอนแมนเหล็กไงเหล็ก
ครับ
หนามทุเรียนยังไม่กลัว โหดจริงๆ
อืม
จัดมา
นะครับ ก็วันนี้มีข่าวมาอัปเดตกันมากมายเลยนะครับ
ครับ
ครับผม
มาเริ่มที่ข่าวของคุณนัทเลยดีกว่านะครับ
เป็นข่าวของ CPU ซีรีส์ใหม่อย่าง IvyBridge ครับ
ครับผม
ตอนนี้มีนัก Overclock ระดับโลกได้ Overclock CPU ในตระกูลเนี้ย
ตระกูลอะไรฮะ
จาก ตระกูลIvyBridge ครับ
อ๋อเรียกว่าตระกูลจิว
แน่ เล่นอีกแล้ว
สมาคมตระกูลจิวอะของตันเลยแถวนั้นอะ กิฟเลย
เอาให้ได้เอาให้ได้
ผมว่าเสียงแอร์มันดังนะ ก็ CPU ในตระกูล IvyBridge เนี่ยเดิมมันมีความเร็วอยู่ที่ 3.77 GHz
ครับ
นัก overclock คนนี้ชื่อ HiCookie
HiCookie
เป็นพ่อหนุ่มจากประเทศไต้หวัน
พ่อหนุ่มด้วย
พ่อหนุ่ม
โอ้โห
นี่
เอ้ยชื่อคุณนะ
ชื่อคุณ
คุ้นๆใช่ไหม
คุ้นมากนะเขาเคยเละเทะอะไรมาสักอย่างปะ
ผมเคยดูในคลิปหนึ่งคุณไอซ์เป็นอารมณ์ประมาณเหมือนกับเขาเล่นกับ
ครับ
LN อยู่เอา
อืม
LN กรอกใส่ขวดพลาสติก ปิดฝาแล้วก็ตั้งไว้นั่งมอง
แล้ว
สักพักไม่ระเบิด ใจคืออยากให้มันระเบิดไงเพราะ LN มันจะมีความ
อ๋อคือใส่
ปิดฝา
ขวดไว้มันจะระเบิด
LN
อยากให้มันตุ้ม
ความจริง
LN เนี่ยเป็นสารที่เหมือนกับเมื่อเจออากาศเนี่ยมันทำการเหมือนกับขยายตัวเอง
เขาใส่ขวดแล้ววางไว้มันไม่ระเบิด
ครับ
เขาก็
อยากรู้
เป็นอะไรว่าไม่ระเบิด
ทำไมเป็นอะไรไม่ระเบิด
มือไปจับปุ๊บ
ปึ๊บ
ตูม คนดูคลิปนี้ตกใจกันหมด มือแหกหรือเปล่าครับก็ไม่รู้อิตานี่
นิ้วเขายังอยู่ครบไหม
ในใจตอนนั้นนะผมนึกว่าแขนหายแน่
แขนหายแน่
อืม
ไม่ใช่
ตกลงไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ตกลงไม่เป็นไร
ครับ
ก็เป็นคลิปที่ฮาไปนะครับ
ซนซน ซน
ครับ
ก็ตอนนี้เขาก็มาทำลายสถิติของ CPU IvyBridge แล้ว
ใช่ก็ใช้ไนโตรเจนเหลวนี่แหละมาเล่นในการ
Overclock
สร้างสถิติ
ครับ
Overclock CPU IvyBridge ตัวเนี้ย
ครับ
แรงถึง 7.03 GHz
โอ้โห
พระเจ้าเลยทีเดียว
แรงทะลุโลกไปถึงนอกโลกดาวอังคารเลยทีเดียว
อันนั้นก็ไกลไป
ไกลไปใช่ไหมฮะ
ไกลไป
นะครับเห็นว่าเขาใช้
ครับ
motherboard ของ Gigabyte ด้วยนะครับ
ใช่เป็น Motherboard Gigabyte Z77X UD3H
อ๋อ
ก็ผสมผสานกับการใช้ไนโตรเจนเหลว
ครับ
ครับถ้าความเร็วระดับนี้นะก็ต้องเป็นไนโตรเจนเหลวอย่างเดียวแล้วล่ะ
มันถึงแรงได้ถึงขนาดนี้ครับ ครับ
ใช่คุณนัทว่าจะลองทำเป็น9กิกอยู่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ ไม่ใช่9กิกถึง9นิ้ว
โอ้โห
อีกนิ้วหนึ่งพับไว้นะ
ถ้า
อ๋อ
มันขนาดนั้นผมว่าคุณหาหมอเหอะ
<laughs> นะอีกนิ้วหนึ่งคือ
สักอย่างนั่นแหละ
ผมพับไว้
พิการแล้วนะคุณอย่างนั้นอ๋อครับครับก็
พับไว้
หาปรึกษาแพทย์นะครับ
ไม่เห็นอ่ะไปข่าวต่อไปกันบ้างดีกว่า
ก็ไป ที่ข่าวผมบ้างนะฮะก็ Google นะครับกำลังเปิดตัว
ครับ
Chromebook ที่เป็น
Chromebook
รุ่นใหม่นะครับแล้วก็ตัว
ครับ
Chromebox ที่เป็นรุ่นแรกเลยนะครับ
อ๋อ Chromebook Chromebox
ใช่ Chromebook ก็คือเป็นเหมือนกับโน้ตบุ๊กของทาง Google นั่นเอง
ครับ
นะครับซึ่งใช้ระบบปฏิบัติการ Chrome OS
อืม
อ๋อเป็น Chrome OS
นะฮะ ใช่ซึ่งหน้าตาอย่างที่บอกครับก็จะเป็น อย่างเนี้ยที่เห็นอยู่นะครับแล้วก็สเปคเนี่ย
ครับ อ่า
ก็เอาง่ายๆก่อนเอาตัวของคนที่ผลิตให้ทาง Google เนี่ยก็คือ Samsung นั่นเองก็รู้อยู่แล้วว่า
ครับ อ๋อ
จับมือกัน
Samsung เขา เป็น partner ที่ดีของ Google
อ่า
อืม
นะครับ Nexus 1 Nexus อะไรเขาก็ทำให้
ใช่ อ่า ครับสมาร์ทโฟน
นะครับ ตอนนี้เขามาทำให้ตัวโน้ตบุ๊กของทาง Google ด้วยนะครับ
ครับ
ตัวหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 12.1 นิ้วนะครับมีแรม4
อ่า
กิกนะฮะ
ครับผม
แบตอยู่ได้ประมาณ 6 ชั่วโมง
อืม
นี่คือเปิดแบบเต็มเลยนะผมคิดว่านะครับแล้ว
อือฮึ
ครับ
ก็มี Wi-Fi แล้วก็อุปกรณ์เสริมที่สามารถเชื่อมต่อแบบ
ครับ
3G ได้หรือ 3G
ได้ด้วย
ได้ด้วยนะครับกล้องเป็นแบบ
โอ้โห
HD Camera รวมถึงตัวของพอร์ต USB 2.0 ให้มา 2 พอร์ต
ครับ
เมมต่างๆ มีพอร์ต DP ต่างหาก
มีพอร์ต DP ด้วย
โอ้
มี DP ด้วย มี Display Port ด้วยนะ
ครบเลยนะ
โอ้โห
ครบเลยนะ
ครบเลยนะครับ ราคาเห็นว่าจะขายอยู่ประมาณ 449 เหรียญ
อ๋อผมตกใจหมดคิดว่า449 บาท เหรียญใช่ไหมฮะ
เหรียญสหรัฐ
ครับ
ถ้าบาทก็ให้เถอะ
นะครับ นะถ้าบาท
อย่าจ่ายเงินเลย
ควักไม่คิดเลยนะฮะ
อืม
<laughs>
ก็นอกจากนี้ก็จะมีตัว Chromebox อย่างที่บอกไปนะครับ Chromebox เนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นอุปกรณ์คล้ายๆตัว
ครับ
HTPC
อ๋อเป็นกล่องเล็กๆครับ
ใช่นะครับก็จะเป็นเหมือนเคสเล็กๆนะครับ
อ่า
ชื่อมันคือเป็นอย่างที่บอก
Chromebox
Chromebox กล่อง Chrome นั่นเอง
ครับ
นะครับ ก็สเปคจะคล้ายๆกับตัวของ ตัวโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ ตัว Chromebook นั่นแหละฮะ
ฮะ
แต่ว่าจะไม่มีพวกกล้อง
ครับ
หรือว่าตัวต่อที่เป็นตัว 3G
อืม
อ๋อ
นะครับแต่มีพอร์ตให้มาบึ้มเลย
จอมีไหมจอ
ครับ
จอไม่มีต้องต่อจอนอก
ต้องต่อจอมาเอง
อ๋อต้องมีจอเอง
ใช่เป็นกล่อง
อืม
ใช่ไหมฮะ
อย่างเดียวนะฮะก็พอร์ต
อืม
อ๋อ
เนี่ยให้มาถึง 6 พอร์ต
ครับ
USB 2.0 นะครับ แล้วก็
ครับ
DP พอร์ตเนี่ยหรือ Display Port ให้มา 2 พอร์ต
อืม
พอร์ตเต็มไปหมด เยอะมากนะครับก็
จะเสียบทันไหมเนี่ยเยอะ เยอะเกิน
เยอะไป
อ่า
คุณก็ทยอยทยอยเสียบเอา
อ๋อทยอยใช่ไหมใครจะถนัดใช้งานอัน
ทยอยกันเสียบเลย
คุณก็อย่ามูมามสิครับคุณนัท
ไหน อ๋อ
นี่เจอนัดเจออะไรก็เสียบยิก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 เลยนะฮะ
ครับ แม่
คุณจะเสียบ
โอ้ย
<laughs> ผมเห็นคุณไอซ์ก็สไลด์ทุกร่องไง
อย่างเดียวเลยอ่ะ อ๋อคุณจะเสียบทุกรูงั้นแหละ
ครับ
ใช่ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวหน่วยประมวลผลหน่อยดีกว่านะครับ
ครับ
ตัว Chromebook กับ Chromebox เนี่ย
ครับ
อ่า
ยังไม่รู้ว่าเขาใช้ชิปประมวลผลรุ่นอะไรแต่ที่แน่ๆเป็นของ
อ๋อ
Intel
ยังไม่แน่ชัดใช่ไหมฮะครับ
ใช่ครับซึ่งจุดอ่อนต่างๆเนี่ยได้ถูกแก้ไขไว้เกือบ หมดแล้ว
อืม
ที่เคยมีปัญหาในช่วงล็อตแรก
ครับ
นะครับพวกฟีเจอร์ต่างๆ
อืม
พวก File Manager Google Drive ที่เป็นแอปพลิเคชันของ
อืม
Google เนี่ยเขาก็มา
ครับ
แก้ไขปรับปรุงจนน่าจะสมบูรณ์แบบสำหรับตัว
อ่า
user ที่ใช้งานง่ายๆนะครับ
ครับ
โอเคก็น่าติดตามเหมือนกันสำหรับ Chromebook
อ่า
น่าสนใจ
นะฮะ
ใช่น่าสนใจเป็นอะไร
น่าสนใจ
ใช่
ก็
ใหม่ๆที่
ตัวเดียวเลย ก็เป็น
อีกจุดหนึ่งคือราคาน่าจะไม่แพงด้วย
ครับ
เพราะว่า Chrome OS เนี่ยเป็น Free OS
อ๋อเป็น Free OS
Free OS
ใช่ก็คือมันไม่มีลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ
อืม ครับ
อืม
ก็เป็น Open Source ใช้งานได้ฟรีๆนะครับ
ครับผม
อืม
ก็เครื่องก็ของเขา
ใช่
OS ก็ของเขา
อ่า
ทุกอย่างของ
ครับ
แอปเอิบก็ของเขา
เขา
อ่า
เจ้านะ
ใช้ได้เลยแจ่มนะครับ
อืมก็น่าลองดูน่าลอง
จบเลยนะตัวเดียวแล้วสเปคก็โอเคด้วย
ใช่
ครับ
ถ้าราคาไม่แพงอ่ะน่าสนใจมาก
อืมใช่ใช่
ถูกต้องครับผม
นะครับ
ครับผม
มาที่ข่าวของคุณไอซ์บ้างดีกว่าครับ
อ่ะของผมแล้วกัน
ครับผม
หลายคนเนี่ยรอ การ์ดจอในรุ่น HD 7990
อ๋
อ๋
ซึ่ง
อ
อ
มีคนรอมานานมากแล้วเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาอยาก
อ่า
ตอน
อ่า
เห็น
นี้ท็อปสุดคือ
ใช่
7970
ใช่ตอนนี้เป็น 7970
ครับ
ครับ
ซึ่งอ่อนให้มาใช้ได้สักพักแล้ว
อ่า
ถามว่าแรงไหม
ก็แรงนะ
แรง ก็แรง
ใช่
ซึ่งคนก็อยากเห็นในซีรีส์7990 บ้าง
ซึ่งมันจะแรงเมฟจริง
อ่า
มันคงเมพมาก
อ่าเม็ดมาก
ๆเมฟมาก
ๆแต่ทีนี้ว่ามันช้าเกิน
ๆครับ
คนเริ่มรอไม่ไหว
อ่า
โดยเฉพาะตัวผู้ผลิตการ์ดจอเองเนี่ย
ๆอืม
หลายๆยี่ห้อเนี่ยก็รอไม่ไหว
ครับ
อ่า
เขาก็เลย ทาง AMD เนี่ยก็เลยมีการอนุญาต
ครับ
ให้ทางผู้ผลิตเนี่ย
อ่า
สามารถที่จะผลิตการ์ด Dual GPU หรือว่า การ์ดในรุ่น HD 7970 X2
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 ใช่ก็คือการ์ด 7970 ตัวเนี้ย
ครับ
มี GPU 2 ตัว
โอ้โห
GPU 2ตัวอยู่ในโอ้โห
ใช่ครับแล้วที่สำคัญมีออกมาให้เห็นแล้ว
อ่า
ยี่ห้อ
ครับ
พลังสี
ยี่ห้อพลังสี
ที่เอาพลังสี
อะไรวะพลังสี
ก็ไปคิดกันเอง
ครับ
นั่นแหละครับพลังสีเนี่ยออกมาในซีรีส์
นะครับ
Devil 13
Devil 13
เดวิล 13
พูดแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะ
ครับ
มีรูปให้เห็นตามอินเทอร์เน็ตแล้วครับ
อ่า
ก็ลองไป search ดู
ขนาดใหญ่
เบอร์เลยบลาเลยทีเดียว
อ่า
ใช่
ครับ
เพราะดูเอา GPU ตัว PCB นี่ยาวเฟ้ยเลย
ใช่เอายาวมากแต่มีข้อแม้นะ
ใช่ครับ ครับ
ยิ่งการ์ดมันยิ่งมีอะไรไงต้องใช้พลังไฟเยอะ
อ่า
ครับ
ภาพที่ออกมาเนี่ยก็คือเป็น ปลั๊กไฟเลี้ยง8 พินถึง3หัว
โอ้โห
โอ้โห
จัดหนัก
จัดหนักเลยเนี่ย
จัดเต็ม
จะเต็มนะครับ
เยอะมากนะเยอะมากนะ
อืม
ถ้ารับประทานไฟขนาดนี้
ถ้าจะกินกันหมูมาขนาดนี้
ก็ ก็
ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
อ้วนอ้วนเลยทีเดียว
พีมันเลย
อ๋อนี่กินเยอะใช่ไหม
ถึงกับ
เยอะ
ปลั๊กไฟกี่พินเนี่ย
ผม ประมาณ16 พิน
โอ้โห
16 พินกี่หัว
นะครับ บานเลย
บีบีใช่ไหม
BB โอ้โห BB 16 พิน
นั่นแหละครับก็ถ้าเกิดว่า
ตาย
7970 X2 เนี่ย
ครับ
อ่า
ทำประสิทธิภาพได้ดีเทียบเท่า 7990 เนี่ย
ครับ
ครับ
มีสิทธิ์ที่ HD 7990 จะเป็นมันนะ
อืม
คือมาเหนื่อยอ่ะ
มาเหนื่อยใช่ไหม
มาตีตลาดกันเหนื่อยหน่อย
เพราะมี Dual GPU แล้วคน
ครับ
ใช่
อาจจะไปเล่นตัวนี้แทนหรือเปล่า
ใช่
เพราะความน่าสนใจของ
นะครับ
Dual GPU มันอลังการ
ครับ
บางคนเนี่ยยอมถึงขนาดที่ว่า ซื้อ power หนักๆเพื่อที่จะมารองรับการ์ดตัวนี้
เพื่อที่มาลองใช้ตัวนี้
หนักนี่กี่กิโลฮะหนัก
ก็
หมายถึงวัตต์ครับ power วัตต์เยอะ
อ๋อวัตต์
กำลังในการจ่าย
อ๋อ
ๆอ่า
ไฟ
อ๋อผมนึกว่า
โอ้หนักกิโล
power หนักหนัก
ที่มันแตกเลย
นั่นแหละครับ
อืม
เอะอะก็ที่เป็นแตกนะฮะ
ก็รอติดตามกันดูนะครับว่า
ครับ
HD 7990 จะทำได้ดี
ครับ
ครับ
สู้ 7970 X2 หรือเปล่า
อ่า
นะ
ครับผม
โอเคครับก็มาที่ข่าว
โอเค
ของนัดเลยครับผม
ครับ ข่าวนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับการสะกดรอยตามภาพถ่าย
อืม อ่า
พูดถึงเรื่องนี้แล้วผมจี๊ดมาก
เนี่ย คนที่ใช้สมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็น
ยังไงฮะ
Android iPhone ไปเที่ยวที่ไหนๆถ่ายรูปนี่ต้องระวังนะ
จี๊ด
ทำไมฮะ
เพราะว่ามันจะมีเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า GEOTAGGING
geotagging
ครับ
อ่า
สมมติว่าคุณฟุกใช้สมาร์ทโฟนเป็น iPhone เนี่ยอย่างคุณไอซ์ใช้ iPhone
อ่า
ครับ
แอบหนีคนทางบ้านไปเที่ยว
คนทางบ้าน
คนทางบ้าน
นะครับ
คนที่บ้านไปเที่ยว
อ่า
น้องสาวน้องสาว
น้องสาวไปเที่ยว
อ๋อมีน้อง
ผมชอบหนีน้องสาวเที่ยว
ครับ
ในคนเดียว
ผมเคยไปบ้านเขาอยู่ผมเคยไปบ้านอยู่
อ๋อ
ไม่รู้เมื่อไหร่เขาจะชวนไปอีก
<laughs>
<laughs>
ก็เทคโนโลยีสะกดรอยตามภาพถ่ายเนี่ย
ครับ
เมื่อเราใช้กล้องถ่ายรูปที่อยู่ในสมาร์ทโฟนถ่ายเนี่ย
อืม
อืม
มันจะมีการตรวจจับอ้างอิงละติจูดลองติจูดเลยนะ
อืมเส้นรุ้งเส้นแวง
เป๊ะ
เป๊ะรู้เลยว่าอยู่ที่ไหน
ประมาณนั้น อ่า
เป๊ะเลยดีกว่า
เผอิญไปเจอสิ่งสวยๆงามๆเนี่ยถ่ายรูปขึ้นมาเนี่ย เช็คได้นะว่าอยู่ที่ไหน
คือรูปนี้จะบอกเลยว่าคุณอยู่ที่ไหน
ใช่ครับ
รูปนี้ถูกถ่ายที่ไหน
ใช่
ใช่เลย
ขนาดนั้นเลย
เช็คได้ละเอียดเลย
ละเอียดขนาดนั้น
ซึ่ง มันจะผ่าน GPS ครับ Global Positioning
อ่ะอ่ะ
อีกทีอีกขออีกที
เอาใหม่ ไม่ได้ละ
ไม่ได้ละ
GPS Global Positioning System
ก็คือ อ่า
ที่จะเชื่อมโยงระหว่างดาวเทียมที่ระบุตำแหน่งพิกัด
ครับ
โดยใช้สัญญาณรับส่งข้อมูล
อืม
มือถือที่รับรอง GPS เนี่ยครับ
ครับ
ก็สมาร์ทโฟน นะครับจะระบุตำแหน่งพิกัดลงในภาพถ่าย
อ๋อ โอ้โห
ข้อดีก็คือเราจะรู้ว่าเราอยู่ที่ไหน
อืม
ถ่ายภาพที่ไหน
ข้อเสียสิ
อันไหนคิดถึงข้อเสียมาก่อนเลย
อ่า
นะครับ
ผมเคยนะผมขอพูดถึงข้อเสียก่อน
ครับ
อ่า
ผมเคยนะ ไปเที่ยว
ครับ
ผมไม่ได้บอก
ครับ
ว่าไปเที่ยวแบบคือบอกเอ้ยเดี๋ยวไปเดินห้าง
อ่า
แต่ไปเที่ยวอ่ะ
อ่า
ไปโผล่อยู่พัทยา เสร็จปุ๊บ ไอเราก็ไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
ถ่ายรูปเล็กๆน้อยๆ
ครับ
แต่ลืมปิด ไอตัวไอ้อะไรนะ
Camera
Location Service
Location Service
Location ใช่
อ๋อ iPhone
แต่ตอนนี้ปิดแล้วแต่เมื่อก่อนไม่รู้ไงว่ามันต้องปิด
อ๋ออันนี้ปิดอันนี้เป็นละ
สนั่น
อันนี้ประสบการณ์ตรง
เออโทรมา
อยู่ไหน
แล้วไปพัทยาไหม
อ่า
ไปทำอะไรไปกับใคร
ก่อยเลย
ยิดเลยดิ
กิบงิด
ถึงขนาดต้องว่า
งิด
รีบกลับอ่ะ
ครับ
อ่า
อืม
ก็สำหรับ
เป็นเหตุการณ์ที่อันตรายมาก
GEOTAGGING เนี่ยก็จะอยู่ใน
สุด
ครับ
สมาร์ทโฟนอย่างที่ผมเล่าไปตอนแรกนะครับ
ๆครับ
ครับ
แล้วก็วิธีแก้เหมือนอย่างที่คุณไอซ์บอกนะ
อ่า
อืมอืมอืม
ครับปลอดภัยไว้ก่อน ถ้าอยากจะปลอดภัย safe ก็สามารถปิด
อ่า
location ได้
คือมองในแง่อีกมุมหนึ่งก็คือสมมุติว่าถ้าเขาเห็นรูปเราเนี่ยแล้วเราอยู่ในที่ที่แบบรับตาคนอย่างเงี้ยแล้วคนไม่หวังดีอย่างเงี้ยอาจจะมาทำร้าย
ครับ ครับ
อ่าอ่าอ่า
เรามาปล้นเราก็ได้นะครับเราอยู่ใน
ครับ
ป่าลึกเป็นต้นก็ต้องระวังไว้นะครับพยายามปิดแอปที่มี
ครับ เอ๊ะอะไร ครับ
GEOTAGGING ไว้นะครับพวกคนร้ายเขาจะได้ไม่
ใช่
อย่างเช่นสมมติคุณเช็คอินอยู่อย่างนี้คุณถ่ายรูปปุ๊บอยู่บ้านนะตอนนี้อยู่บ้านอยู่คนเดียวนะ
ครับ ครับ อ่า
มิจฉาชีพเห็นคุณ up status
อืม
อยู่คนเดียวเหรอ
ไปเลยไปหาเลย
สบายเลยทีนี้
แต่ข้อดีของมันก็มีนะครับไม่ใช่เราจะพูดถึงแต่ข้อเสียของมัน
ครับ
ครับ
ข้อดีของมันก็คือสมมุติว่าเราเกิดเหตุร้ายอะไรเงี้ย
ครับ
สามารถติดตามได้
อืม
เหมือนอย่างผมรู้จักพี่อยู่คนนึง
ครับ
ไปโผล่ต่างจังหวัดเฉย
เขาไปไหนครับ
นั่งแท็กซี่
เออเออ
อ๋อ
เผลอหลับ
ครับ
ไปโผล่ต่างจังหวัด
อ๋อ
เนี่ยก็สามารถติดตามได้ถ้าสมมุติเรา
อืม
อ๋อ
ขึ้นแล้วเราก็ถ่ายรูปไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็จะมี
อ๋อ
ทำให้ผม
พวก ตรวจสอบได้
ตามหาคุณได้ง่ายขึ้น
มีแกะรอยได้ง่ายขึ้น
ใช่ แกะรอยได้ง่ายอันนี้ข้อดีของมันแล้วก็
อืม ใช่
อ๋อ
ไปสถานที่สำคัญสำคัญ
ครับ
สามารถเอาไปโชว์เพื่อนได้
อ่า
นี่อยู่ที่นี่จริงอะไรเงี้ย
อ่าใช่
ครับ
นะครับ
ใช่ใช่
ก็ต้องลองดู
ครับ
ครับ
หรือบางทีลืมเนาะ
เออ
ลืมว่าเฮ้ยรูปนี้ถ่ายที่ไหนอะ
อืม
อ่า
ถ่ายที่ไหนว่า
อืม
อ่าก็สามารถเช็คได้
นึกไม่ออกอ่าเช็คได้เลย
อ่า
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ก็มาที่ข่าวของผมอีกกันบ้างนะฮะก็มีข่าวแท็บเล็ต
ครับ
13.3 นิ้ว
13.3 นิ้ว
แท็บเล็ตอะไรวะใหญ่ขนาดโน้ตบุ๊กเลยทีเดียว
มันจะหนักไปไหม
มันฟุตกว่าเลยนะ
คือมันใหญ่มาก
ครับ
นะครับก็เป็นแท็บเล็ตของทาง TOSHIBA นั่นเองนะครับ TOSHIBA เขาส่ง
ครับ
Regza AT830 ลงตลาดแล้ว
อืม
นะครับซึ่งหน้าจอนี่ เรียกได้ว่าใหญ่มากนะครับ 13.3 นิ้วนะครับเป็น IPS panel ด้วย
โอ้โหเอามาบังแดดได้เลยเนี่ย 13.3นิ้ว
เอามาบังแดด คุณนั้นนี่ใช้งาน
แท็บเล็ตไง
อรรถประโยชน์จริงๆนะครับ
ใช่เออ
สเปคเนี่ยก็เป็นตัว Tegra 3 นะครับแล้วก็ความเร็วนี้
ครับ
1.4 กิก
ครับ
อ่า
นะครับแรมให้มา1กิกนะครับ
ครับ
หน่วยความจำหรือ ROM นั่นเองนะฮะอยู่ที่ 64 กิกะไบต์นะครับ
อ่า ครับ
ระบบสื่อสารก็ทั่วไปนะครับตัว Wi-Fi Bluetooth 3.0 อะไรพวกนี้นะฮะ
อืม
อ่า
มีกล้องหน้ากล้องหลังส่วน OS อะไรพวกนี้
อ่า
ก็เป็น Ice Cream Sandwich 4.0 นะครับ
อ๋อ
อืม
น้ำหนักอยู่ประมาณกิโลหนึ่ง
ล่าสุด ครับ
กิโลหนึ่งอะ
ไกลนะกิโลหนึ่งถ้าเดินเหนื่อย
คุณ
โอ้โห
อ๋อน้ำหนักเอกิฟเลยน้ำหนักใช่ไหมฮะ
คิดเลย น้ำหนักก็อย่างขนาดจอมันใหญ่ครับก็เลยน้ำหนักมากกว่า
ใช่ก็ต้องอย่างว่ากิโลหนึ่ง
อืมอืมอืม
ทั่วๆไปหน่อยหนึ่งนะฮะ
อืม
ส่วนราคาขายนี่อยู่ประมาณสัก 30,000 กว่าบาท
โอ้โห
นะครับแต่มีจุดหนึ่งข้อดีของเขาคือ สามารถดูทีวีได้ด้วย
ดูทีวีได้ด้วย
ผ่านแท็บเล็ตเลย
อยู่ที่ไหนก็ดูได้เอออันนี้น่าสนใจ
ใช้ได้นะครับ
ต้องดึงเสาปะต้องชักเสาปึ้งออกมาปะ
อันนั้นลักษณะจะเป็นเหมือนทางประเทศ
เซ็นทรัลมาร์เก็ต
อารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ
อารมณ์นั้นนะ
iPhone 3 ซิม
อ๋อ
อะไร
อืม
แต่โฟสามซิมเลยทีเดียว
อย่างนั้น ที่แบบดึงเสาปื๊ด
ไอเราก็นึกว่าปากกา
อ่า อ๋อคิดว่าสไตลัส
มูสลัดพวกชักออกมาปั้งให้ติด
เอ้า
เสาอากาศนี่มา
อ๋อดูทีวีซะงั้น
ดูทีวีเฉย
ไม่ใช่
ครับอืม
ครับก็เป็นแท็บเล็ตตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับจากทาง TOSHIBA เขากับต้องดูว่าจะเข้ามาเมื่อเราเมื่อไหร่
ครับ อืม อ่า
นะครับโอเค
ครับ ใครที่ชอบหน้าจอใหญ่ๆก็ติดตามกันได้
จัดไป
คุณนัทนี่ชอบเลยหน้าจอใหญ่
นะครับ มันเห็นชัดทุกรูขุมขน
<laughs>
ไอ้รูขุมขนนี่ดูอะไรฮะเนี่ย
คือผมชอบดูบอลไง
อ๋อ
อืมอืมอืม
มันชัดไงวิ่งวิ่งเห็นเหงื่อเห็น
คุณชอบดูเหงื่อตามผิวอะไรอย่างนั้นเลยฮะ
รายละเอียด detail ลึก
คุณอารมณ์ไหนที่คุณไปนั่งดูเหงื่อที่สนามฟุตบอลเนี่
อ๋อ
<laughs> อ๋อไม่ได้ดูบอล
ย
มันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องไปนั่งดูนะฮะ
เลยใช่ไหม อ๋อไม่ใช่เลยใช่ไหมเออ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
อ่ะ ก็ใครที่ชอบจอใหญ่ๆ
อ๋อ
ก็ลองติดตามกันได้ครับ
อืมครับผม
ครับครับ
อ่ะ
โอเค
ข่าวแท็บเล็ตกันอีก
อัน
อ่ะ
ได้ข่าว
หนึ่ง
แท็บเล็ตอีกสักข่าวแล้วกัน
มี
ครับ
มีข่าวเรื่องแท็บเล็ต
ต่อเนื่องมา แท็บเล็ตนะครับ
มาเล่าเป็นยังไงอะไรยังไงครับ
แท็บเล็ตเพื่อการศึกษาตอนนี้
ครับ
อ่า
มีปัญหาแล้ว
อืม
อ่า
เขาเรียกว่างานงอก
งานงอก
ที่ถกเป็นข่าวกันมานาน
อ่ะ
ครับ
ตอนนี้มันถึงมือเด็กแล้วหรือว่ายังไง
เขาสั่งซื้อมาแล้ว
สั่งซื้อมาแล้วครับ
สั่งซื้อมาแล้วใช่ไหมครับ
แต่ว่าเขาส่งตัวที่เป็น prototype คือตัวที่แบบเอามา ก่อนที่จะเซ็น
อืม
ครับ
เซ็นรับก่อนนะครับเขาเซ็นซื้อไปแล้วแหละอ่าฮะ
อ่า
โอเค มันเป็นล็อตแรกที่ส่งมานะครับ
ครับ
ครับ
จำนวน 2,000 เครื่อง
อ่า
2,000 เครื่อง
แต่ทีนี้ปัญหาที่ผมบอกเนี่ยมันอยู่ที่ว่าสเปคที่ส่งไปเนี่ย
อ่า
ขอสเปคไปเป็นปลั๊กที่ใช้ในการชาร์จไฟนะครับชาร์จแบตเตอรี่
อ่าครับ
ปลั๊กที่ส่งสเปคไปเนี่ยขอไป 3ขา
ครับ
อืม
ซึ่ง
อ๋อ
ต้องมี
สายดิน
ขาที่ 3คือสายดินมาด้วย
อ่า
อ่า
แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ 2,000 เครื่องที่ส่งมาล็อตแรกเนี่ยกลับมีแค่ปลั๊กเป็น2ขาก็
อ
อ่า
คือไม่มีสายดิน
คืรับ
ม
ทำยังไงล่ะทีนี้
อ่า
ก็เลย มีการ
ไม่เซ็น
ไม่เซ็นไม่
อ๋อ
ไม่เซ็นรับ
รองรับ
ไม่ไม่ไม่
อ่า
ไม่รับเลย
ไม่ ครับ
นะครับ แล้วอีกปัญหาหนึ่ง
ครับ
อ่า
ก็คือว่า ทาง Google เนี่ย
อ่า
อ่า
ไม่เซ็นรองรับด้วยว่า
อ้าว
เครื่องตัวนี้
ครับ
จะใช้กับ แอปของเขาได้
อ้าว
อ้าว
สวยเลยอย่างนี้
แล้วก็ ไม่สามารถใช้ Google Play ได้ด้วยในอนาคต
โอ้โห
อ้าวทีนี้
งานยาวเลยนะทีเนี้ย
แอปเอิบอะไรยังไง
ทำยังไงอะ
อ่า
ก็
จะใช้กันยังไงอะ
งานงอกเลยเนี่ย
คือตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงระหว่างการ certify
ใช่ใช่ใช่
นะครับว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ
ครับ
จะทำยังไงดีมี
ชัวร์ๆ
อืม
ต้องส่งให้ทางบริษัท
ข้อปรับเปลี่ยนไหม ใช่ครับ
อะไรนะคุณนัท
บริษัทเซนเจน
ไซเซินเจิ้น
ไซเอนติเฟตอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว
ผมจำได้อยู่บริษัทชื่อว่าสโคปนั่นเองเอาง่ายๆคือแค่แต่ชื่อสโคปนะฮะ
อ่าสโคป อย่าเอาเต็มๆเลย
อ่า
วันนั้นก็พูดยากอยู่
ครับ
ก็ต้องส่งให้เขาทางสโคปเขามา
ครับ
แก้ไขใหม่นะครับก็ต้องดูว่าเขาจะแก้ได้หรือเปล่า
อ่าครับผม
นะฮะ
อืม
นะฮะ
ซึ่ง มันมีปัญหาอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
จริงๆที่เขาส่งมาเป็นปลั๊ก2ขาเนี่ย
อืม
ถามว่าบ้านเราทุกหลังคาเรือนเนี่ยหรือว่าจะเป็นตามโรงเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ฮะ
อ่า ครับ
อืม
ไอ้ปลั๊ก3ขาเนี่ย
ครับ
มีให้เสียบกันหรือยัง
อืม
มีให้เสียบกันครบทุกที่ไหม
อืม
อ่าใช่
อืม
ทำไมต้องเป็นปลั๊ก3ขา
อ่า
ผมเข้าใจ
นั่นสิ นั่นสิ
เดี๋ยวนี้การไฟฟ้าเนี่ยเขา ใช้มาตรฐานที่บ้านทุกหลังจะต้องมีสายดิน
อ่า
อ่า
คือคุณไม่เดินปลั๊ก3ขาไว้เนี่ยผมไม่ต่อไฟเข้าบ้านให้คุณนะ
อ่า
อ่า
มันเป็นเรื่องตรงนี้แต่ถ้าถามว่าในหลักการใช้งานจริงๆเนี่ย
ครับ
โรงเรียนระดับ ที่เขาสร้างกันมา5ปี10 ปีเนี่ย
อ่า คือมันยังไม่มีสามขา
ใช่มันไม่มี
ก็จะเป็น
เออใช่
ปลั๊ก3ขามีแค่ปลั๊ก2ขา
ก็ต้องต่อพ่วงเพื่อมาชาร์จ
ครับ
ใช่
อยู่ดี
เออ
ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนสเปคเป็นว่ากลับมาเป็นปลั๊ก3ขาเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่า
ถามว่าจะต้องเดือดร้อนในการหาปลั๊กแปลงอีกไหม
นั่นสิ
อ่า
นั่นสิใช่ใช่
ใช่ไหม
เผลอๆต้องหักสายดินทิ้งด้วยนะ
ก็ต้องหักทิ้งกันไป
อืมครับ
<laughs> ใช่ไหม
หรือจะเอาสว่านไปเจาะที่ปลั๊กเต้าเสียบอีกก็ไม่ใช่เรื่อง
เออ อันนั้น อันนั้นก็ไม่น่าจะใช่นะครับ
อัน
นะ
โอเค
นั้นจะเสี่ยงไปนะครับ
กลายเป็นอย่างนั้นไป
ครับผม
อืม
ก็ต้องรอดูครับว่าเขาจะมีมาตรการแก้ไขอย่างไรนะครับ
อ่าครับผม
อ่าครับ
โอเค
อ่ะ
ก็มาที่ข่าวสุดท้ายกันบ้างนะครับ
ครับ
ครับผม
เป็นข่าวของทาง
ผม
ASUS นั่นเองนะครับ ASUS ตอนนี้ออกตัว
อ่า
Motherboard ในซีรีส์
ครับ
Maximus 5 Formula แล้ว
อ๋อ
แต่เป็นตัวที่รองรับตัว CPU IvyBridge ด้วยนะครับตัว
ครับ Z77
อืม
Z77 นั่นเองนะฮะ
ครับ
อืม
ตอนนี้มาเป็นแพ็คคู่เลย
ครับแพ็คคู่ด้วย
นะครับคือแพ็คคู่อย่างนี้คือตัวแพ็กเกจ
ซื้อน้ำแถมนม
อ่า
อารมณ์เหมือนเซเว่นเลยนะครับ
<laughs> สมุกี้ไบเพิ่มไหมครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ คือ ASUS เนี่ยเขา มาทำแพ็กเกจมา 2 แบบ
ครับ
แบบหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบปกติ อีกแบบหนึ่งเนี่ยจะมีเหมือนกับมือ
อ่า
bundle ของเพิ่มเข้ามาชิ้นหนึ่ง
คือ
นั่นก็คือ sound card นั่นเอง
อ๋อมี sound card มาด้วย
ใช่ครับ sound card ตัวนี้ชื่อมันคือ Thunder FX
ครับ
เป็น USB Sound Card นะครับ ก็มาพร้อมกับ Headphone Amplifier ด้วย
อ่า
นะครับ แล้วก็ผลิตจากโดยฐานมันเนี่ยทำจากตัว
อืม
C-Media นะครับ CMI 6631 Chipset
ครับ อืม
นะครับ ก็ต้องลองดูกัน แล้วก็ตัวของ Motherboard เนี่ย
อ่า
PCI จะมีช่อง 3 ช่องเนี่ยห่างกัน
ครับ
นะครับ แล้วก็คิดว่าสาวกของ ASUS เนี่ยจะมี sink ที่เป็นการ์ดจอนะครับ การ์ดจอเขาจะมี
ครับ
sink ที่เป็น Direct CU2
ครับ
ซึ่ง sink มันจะอลังการใหญ่โตโอฬารมาก
อ่า ครับ
ครับ
ก็สามารถใส่ได้ 3 ตัวแบบสบายๆ
ก็คือบอร์ดตัวเนี้ยออกมาเพื่อ
อืม
อำนวยความสะดวกให้กับการ์ดของตัวเองด้วย
อ่า
ก็
เปิบเปิบเปิบ
ถัด PCI slot ลงมาหน่อยถัดมาเพื่อรองรับการ์ดใหญ่ๆของตัวเองด้วย
ครับ
ใช่ครับก็ใครเป็นแฟน
อืม
ROG ของ ASUS
อ่า
ครับผม
ก็อย่าลืมติดตามกัน
ครับก็
นะครับผม
ครับ
จะใกล้คลอดแล้ว
เบ่งอยู่
เบงอยู่นะครับอย่างเป็นทางการผมทราบมาว่าหลังงาน Computex นี้
น่าจะปล่อยตัวออกมานะครับ
คิดว่า ครับผม
อืม
ก็ยังไงเดี๋ยวเทปหน้านะครับ
ครับ
เราอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่ละ
ครับ
ไปอยู่ที่ไหนอะครับ
ไปอยู่ที่แห่งหนึ่งนะครับ
ต่างจังหวัดอีกหรือเปล่า
อ่าไปโผล่ที่ไหน
จะไปโผล่อยู่ตรงไหนนะครับ
ไม่ใช่นะสัปดาห์หน้าจะเป็นการเปิดตัว
ครับ ครับ
Computex 2012 Daily Report อย่างเต็มตัว
อืม
นะครับโดยทีมงาน
อ๋อ
Overclock Zone นะครับ ก็จะยกพลขึ้นบกกันเลยทีเดียว
ยกพลกันไปที่นู่นครับ
ครับผม
คือเราจะว่ายน้ำไป
ไกลไป
ไกลไป
ครับ
ไกลมากนะฮะก็เราจะมีรายงานสดนะครับจากงาน
อ่า ครับ
Computex 2012 นะครับ
ครับ
ส่งตรงถึง ผู้ชมทุกท่านเลย
ครับผ
โอ้โ
นะครับ
ม
ห
ก็สัปดาห์นี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้
ครับ
นะครับ ผมฟลุ๊คครับ
ผมไอซ์สไลด์ทุกร่องครับ
เขาสไลด์ทุกร่องผมไม่รู้จะสไลด์ใครแล้ว ผมหนักครับขอลากันไปก่อนครับ
โอเค
โอเคครับ
ครับโอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ